ร้อยเอ็ดไทบ้านสวัสดีจ้า ค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมตู้ฟักไข่มินินะคะ นี่ค่ะ ค่ะ สำหรับไข่ที่ใส่มาฟักในมื้อนี้ก็สิเป็นสายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดนะคะ Rhode island red อันนี้ก็สั่งเพิ่นจากเฟซบุ๊กเนาะค่ะ เขาเจ้าขายไข่เชื้อนะคะ ก็เลยนำลองมาทดลองฟักไข่ดูในตู้อบนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้โชว์วิธีการนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
21
วันที่ 21 ตั้งแต่วันที่เริ่มเอาไข่ลงไปในตู้นะคะ สำหรับมื้อแรกร้อยเอ็ดไทบ้านบ่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าติดธุระนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ถ่ายให้เบิ่งทุกรายละเอียดนะคะ ตั้งแต่เริ่มเอาไข่ลง ระยะเช็คไข่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เพิ่นกำลังจิบๆ ออกมาแล้ว นี่สังเกตเบิ่งตรง เสเบิ่งตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ไข่ของเรา นี่เห็นไหม กำลังจะโฮกมานะคะ แล้วก็นี่สำหรับอีก อ้าว กล้องโฟกัสบ่ เมื่อกี้เห็นทันบ่คะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วเมื่อกี้มันกระดุกกระดิกด้วย นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งสำหรับตัวที่เพิ่นฟักก่อนเนาะค่ะ ทั้งหมด ไข่ทั้งหมดที่สั่งมากะ 24 หน่วยนะคะ จากที่เช็คเบิ่งแล้วก็สิเปอร์เซ็นต์ในการฟักก็ประมาณ 50% เนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันนะคะ สำหรับตัวที่ฟักแล้ว ปะ ไปมานี่ มาแล้ว มาแล้ว อุ๊บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ หวังว่าสิเป็นฟีเมลเนาะค่ะ หวังว่าสิเป็นตัวแม่เนาะค่ะ สำหรับไข่ที่เฮาสั่งเพิ่นมานี่ เฮาบ่สามารถคาดเดาได้เลยนะคะ ว่ามันสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย อันนี้เฮาก็มาวัดดวงเอาอีกเทื่อหนึ่ง สองอย่างที่ต้องวัดค่ะ วัดว่ามันสิฟักบ่หรือว่ามันสิเป็นตัวแม่ให้บ่เนาะค่ะ
หรือมันอาจจะแค่อ้วนเฉยๆ
เอ้า มันจะอ้วนเหมือนคนมานั่งพูดนี่แหละ ชิบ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  Say hello ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเป็นผู้หญิง I am female นะคะ เพิ่น เบิ่งหน้าเพิ่นค่ะ แต่สำหรับไก่สายพันธุ์นี้เพิ่นก็สิมีไข่ที่หน่วยใหญ่นะคะ แล้วก็ให้ไข่ได้หลาย จากที่เสิร์ชดูข้อมูลกันนะคะ อุ๊ย จ๊ะเอ๋ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> เอ้า สวัสดีค่ะ ออกมา ออกมาเร็วๆ ออกมา ออกไปอยู่หยังในหั่น แต่ว่าสำหรับตัวนี้บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิรอดบ่เนาะค่ะ ว่ามันบ่ค่อยแข็งแรงปานใด อันนี้เป็นไข่ที่สองเนาะค่ะ ที่ฟัก อันนี้ สำหรับไข่นี่ที่สามเนี่ยว่าเพิ่นสิออกมาก่อนล่ะ แข็งแรงค่ะ ไข่นี่ ตัวนี้ มันกำลังพยายามยันไข่ เปลือกไข่ให้แตกเนาะค่ะ ออกมาเร็วๆ สู้ๆ ค่ะ สู้ๆ ออกมาเร็วๆ เร็วๆ ลุกแล่น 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 ตัวนี้รอดบ่น้อ รอดบ่น้อ ทางพี้ได้ยินเสียง ทางพี้ดิ้นดอบๆ แล้วค่ะ ดิ้นดาวๆ อยู่ ได้ยินเสียงอ้าย ตัวนี้ก็ดิ้น อุ๊ย ดูตัวนี้สิ ใกล้แล้ว นางไม่ยอมหลุดออกจากเปลือกสักที ใกล้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ใกล้แล้ว เห็นบ่นี่ ทั้งอีกฝั่งหนึ่งแตกแล้วค่ะ ฝั่งนี้ก็แตกไป 40% แล้วนะคะ 40% แล้ว 40% แล้ว ตื่นเต้น เร็วๆ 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 ยันลูก ยัน ยันเลย ยันเลย ลุ้นให้ก็ซื้อเลข ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ลุ้นนำกันพี่น้อง กำลังสิออกมาแล้วนะคะ จะออกมาแล้ว เย้ ไข่แตกรอบแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังรวบรวม กำลังสิยันไข่ เปลือกไข่ออกเนาะค่ะ เอา ผู้ใดสิแข็งแรงก่อนกัน เพิ่นนั่นยังบ่ทันได้ออกจากเปลือกอยู่ เพิ่นนี่สิออกมาแล้วนะคะ มาแล้ว ลุ้นไปนำกันนะคะพี่น้อง ค่ะ คันล็อตนี้เพิ่นฟักเบิดแล้วก็สิ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ เฮ็ดคลิปตั้งแต่เริ่มเลย ตั้งแต่เริ่มเอาไข่มา ระยะเวลาในการเช็คระยะนะคะ อุณหภูมิเท่าใด ความร้อนเท่าใด ความชื้นเท่าใดนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปหน้าเนาะค่ะ โอ้โอ้ ออกมาแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อน มาแล้ว สวัสดี นี่นะคะ มุมนี้สว่างกว่านะคะพี่น้อง เห็นว่าเพิ่นยันออกมาแล้วนี่ นี่ เห็นบ่ ส่วนนี้จะเป็นขานะคะ มันสิขดตัวอยู่ในไข่เนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิยันปึ๊บออกมาเลยเด้อบาดนี้ มาแล้ว ตัวนี้เบิ่งทรงแล้วเพิ่นคือสิรอดบ่บุพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงปานใด เอา สู้ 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 ออกมาแล้วนะคะ ตัวใหญ่เวอร์ เย้ น้องออกมาทีหลังค่ะ นะคะ อุ๊บ <laughs> ไข่ติดหัว อุ๊บ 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 นี่นะคะ โอ้ โอ้ ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็สิให้เพิ่นอยู่ในตู้อบนี่จักคราวนะคะ จนกว่าให้เพิ่นแข็งแรงจักหน่อยนะคะ ให้ขนแห้งค่ะ แล้วเราก็สิย้ายเพิ่นออกไปไว้กล่องพักทางนอกนะคะ เพื่อเพิ่นจะบ่ได้มารบกวนไข่ซุมที่เหลือนะคะ เจ็บ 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 เจ็บ
หัวใหญ่
นี่นะคะ ตัวที่สอง นี่นะคะ ตัวที่สอง เรากำลังย้ายมาพักนะคะ โอ้ย ขี้ ขี้ เพราะว่าคันเฮาปล่อยไว้ในอันตู้ฟักเนาะค่ะ เพิ่นก็สิไปยันไข่หน่วยอื่นเนาะค่ะ เฮ็ดให้ไข่ที่เหลือมันได้รับผลกระทบนะคะ ก็เลยย้ายเพิ่นมานี่ สวัสดีค่ะพี่สาว ตัว นี่นะคะ ยินดีต้อนรับตัวที่สองค่ะ นะคะ <laughs> ค่ะ จักหน่อย จักหน่อยคันขนเพิ่นแห้ง ขนเพิ่นก็จะฟูประมาณนี้นะคะ นะคะ โอเค เดี๋ยวติดตามไข่ฟองต่อไปนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ไข่ทั้งหมด 24 ฟอง นี่แหละค่ะ <laughs> ฟักได้แค่สองตัวนะคะ ก็จริงๆ แล้วเพิ่นฟักประมาณหกเจ็ดตัวนะคะ แต่ว่าหลังจากที่พยายามที่ออกจากเปลือกไข่อะค่ะ เขาก็ตายเนาะค่ะ บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุหยังเนาะค่ะ อาจจะเป็นอุณหภูมิ หรืออาจจะเป็นต้นเหตุจากการขนส่งไข่นะคะ ค่ะ นี่ก็คือลูกไก่ที่ได้สองตัวนะคะ ส่วนอีกตัวนี้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ เพิ่นสิผิดปกตินิดนึงนะคะ ก็คือ มีขาเดียวนะคะ น้องไก่มีขาเดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เพิ่นมีขาเดียว เพิ่นย่างบ่ได้ค่ะ ปึ๊บ ไข่เพิ่น อุ้ย จุ้ย <laughs> โอ้ย sorry ขอโทษ จริงๆ แล้วตัวนี้เพิ่นฟักก่อนหมู่นะคะ แล้วสิ่งที่ผิดปกติก็คือ เพิ่นบ่สามารถออกมาจากเปลือกไข่ได้เองนะคะ 2 คืน อาจจะประมาณ 2 คืน แต่ก็บ่ได้ผิดสังเกตหยังนะคะ บัดทีนี้ก็เลยลองแกะไข่ออกซอยเพิ่นนะคะ ก็ปรากฏว่าเหตุผลที่เพิ่นออกมาจากไข่บ่ได้ก็คือขาเพิ่นมีข้างเดียวนะคะ ค่ะ จั่งใดก็ต้องดูแลกันต่อไปเนาะค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ดูแลกันต่อไป ดูแลให้ดีที่สุดนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ จั่งใดคันมักคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้อยเอ็ดไทบ้านเราจ้ะ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาถ่ายให้เบิ่งทุกขั้นตอนนะคะ ว่าขั้นตอนการฟักไข่ด้วยตู้อบเฮ็ดกันจั่งใดแด่เนาะค่ะ นี่ค่ะ แข็งแรงดีนะคะ สองตัวนี้ค่ะ ปึ๊บ ติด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  เพิ่นก็สิขี้เล่นนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ค่ะ ร้อยเอ็ดไทบ้านขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ